ก็อย่างที่ดูไปต้นคลิปเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้ล่าสุดนะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับเพจของตัวเกม Soccer Manager ของเขานะครับ ได้ปล่อย teaser ล่าสุดมานะว่า Soccer Manager 2024 นี้ ใกล้จะมาในเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องซิว่า ตัวอย่างเบื้องต้นที่เขาปล่อยออกมาสำหรับภาค Soccer Manager 2024 เนี่ย ตัวอย่างเบื้องต้นนะมีเนื้อหาอะไรเป็นยังไงบ้างนะต้องบอกว่าเนื้อหาอาจจะไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าเป็นตัวอย่างของคลิปเกมที่สั้นมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็น ดูรู้สึกเหมือน พื้นหลังของเขาเนี่ยจะเน้นสีม่วงเป็นหลักเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราเล่นจริงๆแล้วพื้นหลังของตัวเกมหรือว่าเมนูต่างๆไอคอนต่างๆจะเป็นสีม่วงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังเป็นมิเกลอาร์เตต้าเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะเพราะว่าดูจากพื้นหลังของทางด้าน มิเกลอาร์เตต้าแล้วฟอนต์หลังของตัวหนังสือเนี่ย2024 จะเป็นสีม่วงนะครับรวมถึง background ของทางด้านมิเกลอาร์เตต้าด้านหลังก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับ ทีนี้ เราจะมาลองดูนะครับว่าหลังจากที่ปล่อย teaser อันนี้ออกมาแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเบื้องต้นเนี่ยคนที่เขาไปเห็นน่ะนอกจากคนไทยแล้วเนี่ยชาวต่างชาตินะครับ หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆ จะคอมเมนต์เกี่ยวกับเกมนี้ยังไงบ้างนะครับสำหรับ Soccer Manager 2024 ว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือว่าต้องการอะไรที่มันปรับปรุงนะครับ อันนี้ผมขอใช้คำแปลจาก Facebook ของทางด้านเพจ Soccer Manager นะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้อความนะครับที่เพื่อนๆเขาได้คอมเมนต์มาในเพจของตัวเกม Soccer Manager นะก็บางคนบอกว่าต้องการ UEFA Conference League นะครับ เดี๋ยวแปลให้ดูนะ แล้วก็เมื่อเบต้าออกมาเนาะอันนี้คือหมายถึงตัวเบต้าเพราะปกติภาคเนี้ยอย่างเช่นภาค 2023 มาก่อนที่เราจะเล่นกันมันจะมีตัวเบต้าให้เรามาทดลองเล่นก่อนนะซึ่งจะ จำกัดสิทธิ์นะครับประมาณ 500 user นะครับในการทดลองเล่นเกมตัวเบต้าของตัวเกม Soccer Manager 2023 ที่ผ่านมานะซึ่งภาค 2024 เนี่ยผมว่าน่าจะใช้สิทธิ์เท่าๆกันนะประมาณ 500 user ครับสำหรับการทดลองการเล่นเกม Soccer Manager 2024 ในโหมดเบต้านะครับหรือตัวทดลองเล่นนะเนาะ อีกคนหนึ่งก็รอไม่ไหวแล้วนะครับได้แปลเบื้องต้นนะเมื่อไหร่นะครับนี่คนหนึ่งก็บอกว่า เพิ่มฟุตบอลโลกและบัลลังก์ดอร์และเพิ่มลีกในเอเชีย เหมือนลีกซาอุและทำให้ผู้เล่นเข้าถึงศักยภาพคุณได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็ บอกถึงลีกซาอุนะเพราะว่าลีกซาอุนี่มีคนย้ายไปเยอะมากครับนักเตะดังๆนะครับนี่ เพิ่มคะแนนของลีกของประเทศและเงินรางวัลจริงจากลีกแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกและ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรประมาณนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นโรนัลโดนะหวังว่าภาคนี้จะมี CR7 อยู่ในเกมนะครับ นี่ก็เพิ่มลีกอาหรับส่วนมากจะเป็นให้เพิ่มลีกอาหรับนะโดยเฉพาะลีกซาอุดิอาระเบียที่เขาได้มีการซื้อนักเตะดังๆไปมากมายนะครับแล้วก็อันนี้คนนึงบอกว่าหวังว่าการโอนย้ายจะสมจริงมากขึ้นนะครับฉันมักจะต้องจ่ายเพิ่ม 10 ถึง 30 ล้านสำหรับผู้เล่นเสมอ เมื่อใดก็ตามที่มีข้อเสนอเข้ามาสำหรับหนึ่งในผู้เล่นของฉัน มันก็สำหรับครึ่งหนึ่งของสิ่งที่พวกเขามีมูลค่านี่ก็ถึงกับว่า อาจจะให้ตัวเลขในการซื้อขายไม่ได้แพงจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ อัปเดตเมื่อไหร่นี่ให้10นะครับ นี่ประมาณนี้สลับผู้เล่นได้นะอันนี้จะเป็นการ ถ้าผมเดาที่พิมพ์อาจจะเป็นเหมือนคำพูด แบบว่าให้เราสามารถสลับผู้เล่นระหว่างสโมสรได้หรือว่าเพิ่มเงื่อนไข ซื้อนักเตะแล้วแถมผู้เล่นของเราไปให้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็อัปเดตนะครับเมื่อไหร่ แล้วก็ Conference League นะหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเค เท่าที่เห็นเบื้องต้นก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข่าวสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ พาไปดูเปรียบเทียบนะข้อเปรียบเทียบว่าระหว่าง ภาค ทุกภาคที่เขาออกมาหรือที่ผมเคยทำคลิปนะครับว่า คลิปล่าสุดที่เคยทำก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการคาดเดานะว่าเกม Soccer Manager 2023 จะมาเมื่อไหร่นะครับก็ผมจะเปิดปกคลิปให้ดูนะครับอย่างตัวอย่างนะฮะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นปกคลิปนะครับที่ผมทำไว้นะครับว่าภาค 2023 จะมาเมื่อไหร่นะครับสิ่งที่อยากให้มีคืออะไร จะสังเกตได้ว่าผมจะมีไทม์ไลน์นะครับ ของแต่ละภาคนะ 2019 นะครับจะมาวันที่ 28 พฤศจิกายน 61 นะ 2020 ครับ 21 ตุลาคม 62 นะฮะ แล้วก็ 2021 นะครับ 18 กันยายน 63 นะครับ แล้วก็ภาค 2022 นะครับ 6 ตุลาคม 64 นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาสังเกตกันดีๆแล้วนะครับเราจะเห็นว่าทางด้าน แต่ละภาคเนี่ยเขาก็จะออกมาช่วงประมาณนะครับ ตุลานะ 2020 2022 ออกมาตุลานะครับ ส่วนทางด้าน 2021 กับ 2019 นี่จะเป็นกันยาและพฤศจิกายนนะครับ อันนี้คือคลิปที่ผมทำไว้นะเรื่องเกี่ยวกับการคาดเดาว่าเกม Soccer Manager 2023 จะมาเมื่อไหร่ครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวเกมSoccer Manager เนี่ยเขาก็ได้เปิดให้เราเล่นโหมดทดลองนะครับ หรือโหมด beta เนาะเพื่อให้ user ต่างๆ เข้าไปทดลองเล่นเกมก่อนที่จะเปิดให้โหลดจริงๆใน Play Store นะครับ ก็อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเผยแพร่คลิปเกี่ยวกับ Soccer Manager นะครับ โหมดทดลองเล่นเบื้องต้นเนี่ยวันที่ 20 สิงหาคม 2022 นะครับ นี่คือหน้าปกของเขานะ หลังจากนั้นนะครับ ตัวเกมนะครับเขาให้เราเล่นจริงๆใน Play Store นะครับ ก็คือวันที่ 22 กันยายนนะครับ 2565 หรือว่าปีที่แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าวันที่ผมเผยแพร่คลิปเกี่ยวกับ Soccer Manager ตัวทดลองเล่นตัว beta เนี่ยคือวันที่ 20 สิงหาคมใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเปิดวางจำหน่ายให้เราเล่นเนี่ยวันที่ 22 กันยายนเนาะก็ประมาณอีกสักประมาณเดือนหนึ่งหลังจากที่ตัว beta ออกมา เราจะได้เล่นตัวเต็มนะครับ แต่ว่าตัวเต็ม หลังจากนั้นนะครับถ้าใครโหลดมาแล้วถ้าจำกันได้คือจะมีให้อัปเดตเรื่อยๆนะว่าอัปเดตข้อมูลนักเตะนะครับ ข้อมูลโค้ชเพราะว่าฤดูกาลมันยังไม่ปิดนะครับ บางทีเนาะบางทีเพิ่งปิดไปแต่ว่าข้อมูลนักเตะที่เรามีตอนแรกตัว beta เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราโหลดมาเล่นแล้ว เราต้องคอยอัปเดตตัวเกมให้มันนิ่งนะจนมันนิ่งเสร็จแล้วก็คือจะมีผู้จัดการทีมนิ่งแล้ว นักเตะนิ่งแล้วย้ายสลับขั้วเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะครับ ส่วนภาคนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมี ทางด้านลีกซาอุมาให้หรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมว่านะถ้ามันจะมีเพิ่มนะจะเป็นยูฟ่านะครับคอนเฟอเรนซ์ลีกนะน่าจะมีเข้ามาเพิ่มนะครับ ส่วนลีกซาอุนี่ ผมไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มได้หรือเปล่านะ เพราะถ้าเกิดมันเพิ่มเข้ามาหนึ่งแล้วมันก็ดีกับผู้เล่นอย่างพวกเราเนาะได้เล่นนักเตะเก่าๆที่ย้ายไปหรือมันอาจจะซื้อนักเตะพวกนี้กลับมานะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องทำใจนะเพราะว่า มันก็ต้องเพิ่มข้อมูลทีมเข้ามาเยอะกว่าเดิมนะครับ หรืออาจจะต้องตัด ลีก ยุโรปบางลีกที่ไม่ค่อยดังออกนะครับ เพื่อจะเอาลีกของซาอุดิอาระเบียเข้าไปแทน หรือว่าเอาลีกอาหรับเข้าไปแทน แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะมีแค่ลีกสูงสุด หรือจะมีดิวิชั่น 2 ลงมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นเพียงการคาดเดาเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติม ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ ในทุกช่องทางทั้ง YouTube Line แล้วก็เพจ Facebook เกมไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ